5 เมนูอาหารเย็น ยิ่งกินพุงยิ่งยุบครับ สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊คสุภเริกษ์ Dr. Sixpack วันนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะแข็งแรงและสบายดีนะครับ ผมเจอ คนไข้นะครับ ถามผมว่าถ้าอ้วนเนี่ยมีมื้อเย็นอะไรกินได้บ้างนะครับ ที่จะทำให้เราลดพุงง่ายๆทุกวันเลย วันนี้หมอโอ๊คไปคัดมาให้นะครับ 5 เมนูที่ผมเนี่ยทานเองส่วนตัวและผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เมนูแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ เกาเหลาเลือดหมูนะครับ เกาเหลาเลือดหมูอาจจะเป็นใส่เครื่องในด้วยก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตับ นะครับเป็นปอด เป็นลำไส้ หรือเป็นเครื่องในอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบทาน เน้นนะครับว่าต้องสั่งพิเศษผักและเสริมไข่สำหรับคุณผู้หญิงนะครับหมอแนะนำให้ทานไข่ต้มร่วมด้วย1ฟองสำหรับคุณผู้ชายทานไข่ต้มด้วย2ฟองทำไมถึงต้องเป็นเกาเหลา ทำไมถึงต้องเป็นเกาเหลาด้วยครับ เพราะว่าการที่เรากินเกาเหลาจะทำให้เราเนี่ยรับแป้งน้อยลง พอรับแป้งน้อยลงฮอร์โมนเก็บไขมันอินซูลินเราก็จะหลั่งน้อยลง ซึ่งในมื้อเย็นเนี่ยสำคัญมากครับที่เราจะต้องกินเมนูอาหารที่มีแป้งต่ำหรือถ้าจะให้ดีครับก็คือไม่มีแป้งเลย เน้นแต่ผัก เน้นแต่โปรตีนและไข่ เมนูที่2นะครับนั่นก็คือเกาเหลาเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นหรือจะเป็นเครื่องในตุ๋นก็ได้นะครับ ที่ก็ชื่อเกาเหลานะก็คือไม่มีเส้นแล้วให้เพื่อนๆสั่งพิเศษผัก แล้วเราก็เสริมไข่ไป ผู้ชาย2ฟอง ผู้หญิง1ฟอง ทานได้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบกินเมนูเกาเหลาตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นก็ช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยนะครับ เมนูที่3นะครับทานมื้อเย็นจะช่วยลดพุงได้ง่าย ๆ เลยนั่นก็คือ เมนูปลาเผากับน้ำพริกครับ ที่เพื่อนๆอาจจะทานเส้นหรือข้าวเพียงแค่ ครึ่งกำมือนะครับ หรือว่าครึ่งสัดส่วนที่เพื่อนๆทาน หรือถ้าจะให้ดีก็คือไม่ทานแป้งเลย เน้นผัก เน้นน้ำพริก และที่สำคัญก็คือเน้นเจ้าตัวปลานึ่งหรือว่าปลาต้มนะครับ เพราะการที่เรากินเมนูปลานึ่งปลาต้มเนี้ยปลานะครับเป็นเมนูโปรตีนที่ย่อยง่าย อิ่มนาน แล้วหากเพื่อนๆเสริมผักเข้าไปก็จะยิ่งอิ่มนานขึ้นไปอีกครับ และเมนูที่4นะครับหากกินตอนเย็นจะช่วยลดพุงได้ง่ายๆ นั่นก็คือ เมนู ผัด ผักน้ำมันหอย และเห็ดได้ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบทานบรอกโคลีเพื่อนๆจะชอบทานกวางตุ้ง เพื่อนๆจะชอบทานกะหล่ำ เพื่อนๆจะชอบทานคะน้า หรือว่าเพื่อนๆจะชอบทานเมนูเห็ดขาวที่อาจจะมีเนื้อสัตว์ติดมันน้อย ไม่ว่าจะเป็นไก่ หมู เนื้อวัว หรือว่าจะเป็นปลา หรือหากเพื่อนๆจะกินแบบไม่มีเนื้อสัตว์เลยก็ได้ แต่ก็อย่าลืมเสริมโปรตีนจากพืช เช่นถั่วเมล็ดแข็งหรือถั่วเมล็ดอ่อนด้วยนะครับ หากใครชอบกินเมนูผัดผักหรือมีเมนูไอเดียผัดผักเจ๋งๆอะไรก็พิมพ์บอกหมอโอ๊คได้เลยนะครับ และเมนูที่5ครับนั่นก็คือเมนูยำมะม่วงใส่ อาหารทะเลครับ ไม่ว่าจะเป็นหอย เป็นกุ้ง เป็นปูม้า หรือจะเป็นไข่เค็มก็ได้ เพียงแต่เพื่อนๆต้องบอกคนทำด้วยนะครับว่าเอาน้ำตาลน้อยๆ หรือไม่ใส่น้ำตาลเลย เน้นมะม่วงดิบ เน้นผัก เน้นไข่ เน้นอาหารทะเลที่สำคัญก็อย่าลืมขอผักเขาเพิ่มมากินที่บ้านด้วยนะครับ หากเพื่อนๆนำ5เมนูนี้ไปทานทุกๆเย็นเลยนะครับหมอโอ๊คเชื่อว่าการลดน้ำหนักของเพื่อนๆเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ น้ำหนักจะลดลงเร็วขึ้น แต่เพื่อนๆจะอิ่มนานขึ้นและนอนได้ดีขึ้นด้วยครับ หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถฝากผมลงมาใน comment section ได้เลยนะครับหมออ่านทุกคอมเมนต์และจะมาตอบเป็นคลิปแบบนี้หมออยากให้เพื่อนๆคนไทยและเพื่อนๆต่างประเทศทุกคนนะครับ แข็งแรงสุขภาพดี อายุยืน ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ